จากกรมสารบาญชี สู่กรมบัญชีกลาง องค์กรนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน จุดเริ่มต้นของกรมสารบาญชี วันที่ เจ็ด ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ยกฐานะกรมพระคลังมหาสมบัติ เป็นกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ แบ่งงานออกเป็น สิบสาม กรม ได้แก่กรมเจ้ากระทรวง ห้า กรม และกรมขึ้น แปด กรม กรมสารบาญชีจึงถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยเป็นหนึ่งในห้ากรมเจ้ากระทรวง จากกรมสารบาญชีสู่กรมบัญชีกลาง พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้รวมกรมตรวจและกรมสารบาญชีเข้าด้วยกัน และเปลี่ยนชื่อเป็นกรมบัญชีกลาง โดยทำหน้าที่รวบรวมประมวลบัญชี เงินรายได้และรายจ่ายของแผ่นดิน พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ราชการดำเนินสะดวกและดียิ่งขึ้น จึงรวมกรมตรวจเงินแผ่นดิน และกรมพระคลังมหาสมบัติ เข้ากับกรมบัญชีกลาง ปฏิรูปการคลังสู่กรมบัญชีกลาง พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการโอนกรมตรวจเงินแผ่นดินที่รวมอยู่กับกรมบัญชีกลางไปขึ้นต่อคณะกรรมการราษฎร ทำให้การตรวจตราตลอดจนการแสดงความเห็นเป็นไปโดยอิสระ พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แยกหน้าที่ราชการของกรมพระคลังมหาสมบัติ ออกไปตั้งเป็นอีกหนึ่งกรม และเปลี่ยนชื่อจากกรมบัญชีกลางเป็นกรมบัญชีกลาง โดยแบ่งส่วนราชการใหม่เป็นสี่กอง คือกองกลาง กองเงินเดือน กองค่าใช้สอยและการจร และกองประมวลบัญชี อีกทั้งกำหนดให้มีคลังจังหวัดขึ้นเป็นครั้งแรก บุกเบิกนวัตกรรมวางรากฐานสู่ความไพบูลย์ พศ สองพันห้าร้อยสอง ได้นำเครื่องจักร ไอ บี เอ็ม มาใช้ในการควบคุมระบบบัญชีและการควบคุมงบประมาณแทนการใช้สมุดบันทึก ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่กรมบัญชีกลางนำระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ในการปฏิบัติราชการ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้พัฒนาระบบการจัดทำบัญชีรับจ่ายเงินแผ่นดินระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบ ซี จี ดี โดยนำโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาใช้บันทึกข้อมูลการเบิกจ่ายเงินของส่วนราชการ พร้อมทั้งช่วยประมวลผลการจัดทำบัญชีแผ่นดินทำให้การทำหน้าที่ควบคุมการใช้จ่ายเงินแผ่นดินของกรมบัญชีกลางเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายที่ทำการกรมบัญชีกลางจากหอรัษฎากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวังมายังกรมบัญชีกลางในปัจจุบัน สร้างเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตไทยให้ยั่งยืน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เริ่มใช้งานระบบจ่ายตรงเงินเดือนและค่าจ้างประจำหรือระบบ e-payroll อย่างเป็นทางการเพื่อช่วยในการจ่ายตรงเงินเดือน ทำให้การจ่ายเงินมีความรวดเร็วถูกต้องและโปร่งใสมากขึ้น พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พัฒนาระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ซึ่งเป็นระบบที่จะช่วยให้การเบิกเงินจากคลังรับเงินจ่ายเงินและนำเงินส่งคลังของหน่วยงานภาครัฐมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้พัฒนาเป็นระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่หรือ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เริ่มใช้งานระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบ อี จี พี ซึ่งเป็นระบบที่พัฒนาขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการจัดซื้อจัดจ้างแบบครบวงจรรองรับขั้นตอนตามที่กฎหมายกำหนดทำให้การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐมีความสะดวกรวดเร็วและถูกต้องรวมถึงส่งเสริมการเปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างสร้างความโปร่งใสในการจ่ายเงินของแผ่นดิน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พัฒนาระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาลหรือระบบ Digital Pension ซึ่งเป็นการบูรณาการข้อมูลบุคลากรภาครัฐของกรมบัญชีกลางโดยเชื่อมโยงข้อมูลจากระบบจ่ายตรงเงินเดือนและค่าจ้างประจำเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์รับเงินและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ปัจจุบันกรมบัญชีกลางก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบโดยนำนวัตกรรมมาใช้ในการปรับปรุงกระบวนงานอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนส่งเสริมและเคียงข้างกระทรวงการคลังในการกำกับดูแลและบริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินให้มีความถูกต้องรวดเร็วเป็นธรรมโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ ผ่านการดำเนินงานภายใต้สามยุทธศาสตร์หลักดังนี้ หนึ่ง Smart Regulator สอง Excellence Service สาม Digital ซี จี ดี สำหรับทิศทางการบริหารงานของกรมบัญชีกลางในก้าวต่อๆไปการทำงานมีแผนการดำเนินงานในอนาคตที่จะมุ่งสู่การเป็นภาครัฐสีเขียวและลดต้นทุนประเทศตลอดจนส่งเสริมความโปร่งใสสู่ภาคประชาชนภายใต้กรอบแนวทาง สอง ซี สอง จี สอง ดี ทั้งนี้เพื่อผลักดันให้ภาครัฐมีความพร้อมในการรองรับเศรษฐกิจสีเขียว หรือ Green Economy รวมถึงช่วยลดต้นทุนของประเทศในภาพรวม ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของภาครัฐ อำนวยความสะดวกและลดภาระของภาคเอกชน อันจะเป็นการช่วยยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศอีกทางหนึ่ง ภายใต้วิสัยทัศน์กำกับดูแล และบริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด